นิทานเสริมความรู้เรื่องหนอนจอมหิว มีไข่เล็กๆฟองหนึ่ง วางอยู่บนใบไม้ในแสงจันทร์ เช้าวันอาทิตย์เมื่อแสงแดดอบอุ่นสาดส่อง ทันใดนั้นหนอนน้อยผู้หิวโซก็คลืบคลานออกมาจากไข่ เขาเริ่มมองหาอาหาร เช้าวันจันทร์ ฉันแทะแอปเปิ้ลหนึ่งผลจนเป็นรู แต่ฉันก็ยังหิวอยู่ วันอังคาร ฉันแทะสตรอเบอรี่สองผลจนเป็นรู แต่ฉันก็ยังหิวอยู่ วันพุธ ฉันแทะส้มสามผลจนเป็นรู แต่ฉันก็ยังหิวอยู่ วันพฤหัสบดี ฉันแทะบลูเบอรี่สี่ผลจนเป็นรู แต่ฉันก็ยังหิวอยู่ วันศุกร์ ฉันแทะลูกพลัมห้าผลจนเป็นรู แต่ฉันก็ยังหิวอยู่ วันเสาร์ ฉันแทะอาหารมากมายหลายอย่าง เค้กช็อกโกแลตหนึ่งชิ้น ไอศครีมหนึ่งโคน ฝรั่งหนึ่งผล เนยแข็งหนึ่งก้อน อมยิ้มหนึ่งอัน พายแอปเปิ้ลหนึ่งชิ้น คัพเค้กหนึ่งก้อน แล้วก็แตงโมหนึ่งชิ้น จนเป็นรู จนทำให้ตอนกลางคืนนั้นเจ้าหนอนน้อยปวดท้องมาก วันต่อมาก็ถึงวันอาทิตย์อีกครั้ง หนอนน้อยแทะใบไม้สีเขียวสวยใบหนึ่งจนเป็นรู หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกดีขึ้นมาก ตอนนี้เขาไม่หิวอีกแล้ว และเขาก็ไม่ใช่หนอนตัวน้อยอีกแล้วด้วย เขากลายเป็นหนอนตัวอ้วนใหญ่ เขาสร้างบ้านหลังเล็กๆ ห่อหุ้มเป็นเกราะป้องกันตัวเอง เรียกว่า ถุงดักแด้ แล้วเขาก็อยู่ข้างในนั้นนานกว่า2 สัปดาห์ จากนั้นเขาก็ค่อยๆแทะถุงดักแด้จนเป็นรู แล้วดันตัวเองออกมา และกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยนั่นเอง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเสริมความรู้เรื่องหนอนจอมหิว แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย